สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับผมไลฟ์สดไปนะครับโทรศัพท์มันตกนะฮะ ก็สัญญาณมันอาจจะไม่ค่อยดีนะครับ ก็เลยขอลงคลิปคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับผม สำหรับวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับกรกฎาคม เอ้ยมิถุนายนนะครับ ยี่สิบเอ็ด มิถุนาหกสี่นะครับ ก็ลงไปประมาณ สองสาม คลิปแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะครับ คันนี้เป็นรถ หนึ่งจุดหก G Corolla Altis นะครับ เป็นรุ่นปี สิบสี่ นะครับ บางคนก็เรียกรุ่นใบโพนะครับ บางคนก็เรียกรุ่นหน้าแหลมนะฮะ บางคนก็เรียกรุ่น อ่า Corolla Altis All New นะครับ สำหรับคันนี้นะครับ เป็นรถเดิมๆนะครับ ไม่มีออปชั่น ใส่ชุดแต่งนะครับ ก็ทำแบบสไตล์เดิมๆเลยนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรมาสอบถามกันนะครับ ไม่ไกลส่งให้ฟรีนะครับผม ไม่ไกล ส่งให้ฟรีนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถ้าไม่ไกลส่งให้ฟรีนะครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับผม เล่มป้ายทะเบียนพร้อมนะครับ สำหรับทางช่องช่วงนี้ ไปประมาณสิบกว่าวันไม่มีรถนะครับ รถหมดนะครับ เหลืออยู่คันเดียวนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ ไม่แพงนะครับผม เพราะราคารถบ้านอยู่กันที่ สามแสน เกือบ สี่แสน บางที่ก็ สี่แสน กว่า ยิ่งเป็นตัวท็อปยิ่งแพงขึ้นไปอีกนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เป็นตัวท็อป หนึ่งจุดหก G นะครับ ทางเพจเราขาย สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นรถเดิมๆนะครับ เบาะหนังเป็นเบาะหนังโรงงานเลยนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ โทรมาสอบถามกันที่ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หก นะครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หก นะครับ ประวัติเดิมรถของรถนะครับ เป็นรถเขียวเหลือง เป็นรถแท็กซี่ปลดป้ายนะครับ เราเอามาเปลี่ยนเป็นป้ายดำ เป็นรถบ้านแล้ว ตอนนี้เป็นรถบ้านเต็มตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีเอกสารพร้อมบน รถเครื่องดี ช่วงล่างดี เกียร์ดีนะครับผม รุ่นนี้เกียร์ขับดี นิ่มมาก แทบจะไม่รู้นะฮะว่าเกียร์เปลี่ยน นิ่มมากสำหรับคันนี้ เครื่องดีนะครับ พี่น้องไม่ต้องกังวลเรื่องเครื่องนะครับ เครื่องดีมากเลย ไม่มีซึมเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เครื่องแห้งๆเลยนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจนะครับ โทรมาสอบถามกันก่อนที่ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หก ดูรถที่บ้านแต้นะครับผมตำบลธาตุ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับ ท่านที่ชื่นชอบนะฮะ รุ่นโฉมใหม่นะครับผม คุ้มค่าไม่แพง ไม่ต้องไปเป็นหนี้เป็นสินนะฮะ ซื้อสดก็หมดงวดไปเลยนะฮะ เอกสารพร้อมโอนนะครับผม กระจกหน้าเดิมหลังเดิม ประตูสี่บานเป็น ของโรงงานหมดเลยนะครับ นี่นะครับ ไฟตัดหมอกเราก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ท่านที่ อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาดูนะฮะ มีบริการส่งนะครับ คิด ถ้าไกลเกินคิดตามระยะทางนะฮะ ในระยะหนึ่งร้อยกิโลส่งให้ฟรีนะฮะถ้า เขตโคราชคิดค่าส่งเลยนะครับตอนนี้ช่วงนี้น้ำมันแพงมากนะครับ บุรีรัมย์ร้อยเอ็ดแถวนี้ส่งฟรีศรีสะเกษส่งฟรีนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับผมเป็นรถปีสิบสี่นะครับใช้น้ำมันระบบเดียว นะครับพี่น้องท่านใดนะฮะ ต้องการดูรถนะครับมาดูรถได้ที่บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่นะครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับตาไฟหน้านี่เป็นตาไฟแท้โรงงานเลยนะครับผมไม่ได้เปลี่ยนเป็นตาไฟแท้เลยสวยๆนะครับ บอดี้เดิมทั้งคันเลยนะครับผม เคยผ่านการติดแก๊สมาแต่ว่าไม่มีผลกับเครื่องยนต์รุ่นนี้นะฮะเครื่องรุ่นเพราะเครื่องยนต์รุ่นนี้เป็นชุดอ่าวาล์วไฮดรอลิกนะครับจะไม่มีผลเลยนะฮะ เครื่องดีแน่นเลยครับ ไม่มีควันเลยนะฮะคันนี้เครื่องแน่นเลยใช้งานยาว พี่น้องท่านใดที่ซื้อไปไม่ต้องกังวลนะครับสำหรับว่าจะได้ซ่อมนะฮะ หาเงินเติมน้ำมันไว้อย่างเดียวเลยสำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่นบอดี้ใหม่อยู่นะครับ สวยนะฮะ ราคาน่าจับจองนะครับไม่แพงเกินนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทเป็นหนึ่ง อ่าเป็นรุ่นตัวท็อปนะครับถ้าพี่น้องต้องการใส่ชุดแต่งนะครับก็ คิดขึ้นไปอ่าคิดขึ้นอีกได้ฮะ เราทำให้ได้นะครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับพี่น้องที่ต้องการชื่นชมนะฮะ มีหลายคนทักมานะครับว่าจะมาดูนะครับ ท่านใดที่มีเวลาก็มาดูได้นะครับ ที่บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นสีขาวมุกสีขั้นตอนนะครับผม นะครับ นี่เราจะให้ดูรอบๆคันนะครับ นะครับ เป็นสีสี่ขั้นตอนนะครับผมนะฮะ สีสี่ขั้นตอนนะครับ รถปีสิบสี่นะครับปีห้าเจ็ดนะฮะ เครื่องแน่นเลยนะครับไม่ต้องห่วงนะ รายละเอียดค่อนข้างจะดีสำหรับรถคันนี้นะครับ ตะเข็บแน่นหนานะครับรุ่นนี้นะครับ พี่น้องท่านใดที่มองหารถใช้นะครับ ไว้ขับทางไกลในครอบครัวไม่ต้องไม่ต้องกังวลนะครับผมรุ่นนี้ใช้ดีจริงๆนะครับปัญหาไม่มีจุกจิกแน่นอน นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะฮะที่ ชื่นชอบนะครับผมในรถ อ่าปลดป้ายนะครับทางช่องของผมนะครับ บางคนก็ไม่รู้ทำไมราคาถูกนะครับ นะฮะ ถ้าท่านใดที่ติดตามเพจนานจะรู้นะครับว่าทางช่องเราทำรถแท็กซี่ปลดป้ายขายนะครับ ไม่มีหมกเม็ดนะครับสำหรับผมนะฮะ ตามราคาตามคุณภาพนะครับผมบางคนซื้อรถราคาถูกจะให้ได้เป๊ะๆตามที่ใจคิดก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าราคาต้นทุนมีการอ่าทำนะนะครับ กระจกหน้าเดิมกระจกหลังเดิมรีโมทกันขโมยมีกุญแจสำรองนะครับคันนี้นะฮะมีกุญแจสำรองให้หนึ่งลูกนะครับ ทั้งหมดสองลูกนะครับ นะครับ เบาะหนังแท้ๆเลยนะครับไม่ต้องห่วง ท่านที่เคยดูคลิปแล้วนะครับ ก็จะรู้นะครับผม รถปีสิบสี่นะครับ ดูรถได้ที่บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับแอร์เย็นนะครับผมนะฮะแอร์เย็นนะครับเครื่อง หนึ่งจุดหก G นะครับประหยัดน้ำมันนะครับ วิ่งนี้ตามตามสั่งเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบความเร็ว คันนี้ไปเลยนะครับ สั่งได้เลยนะครับ ลูกเล่นเยอะนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ นะครับเป็นเกียร์ลูกผสมนะครับผมมีทั้งเกียร์ธรรมดาด้วยแล้วก็เกียร์ออโต้อยู่ในลูกเดียวกันนะครับ ชอบสไตล์ไหนชอบความแรงนะฮะจัดไปนะครับสำหรับคันนี้ นะครับ บางคนก็ยังไม่รู้ว่าอะไรคือเครื่องดูโอนะครับเครื่องดูโอก็คือเครื่องที่ไม่ใช้ไม่ต้องใช้คนตั้งวาล์วเป็นเป็นแคมคู่นะครับเป็นวาล์วชุดวาล์วไฮดรอลิกนะครับ รุ่นนี้นะครับไม่ต้องใช้คนตั้งวาล์วเลยนะครับเป็นวาล์วอัตโนมัตินะครับผมจะตั้งตั้งอัตโนมัติเลยนะครับ นี่นะครับ ตั้งเงียบตั้งนิ่มขึ้นอยู่กับน้ำมันนะที่จะไปเลี้ยงวาล์วนะครับผม รุ่นนี้นะครับฉีดฉีดน้ำมันเครื่องผ่านวาล์วไฮดรอลิกนะครับมันจะเป็นการตั้งยืดหยุ่นของมันเองนะครับผม สำหรับรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นที่ประหยัดน้ำมันนะครับผม สวยๆนะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามเพจทางช่องรถปลดป้ายมานะครับตลอดนะครับ ก็ ท่านใดที่ชื่นชอบรถรุ่นนี้นะครับ Toyota Corolla Toyota Corolla Altis นะครับ หนึ่งจุดหก G นะครับถุงลมนิรภัยคู่ ถุงถุงลมนี้เดิมๆเลยนะครับผมซ้ายขวาเดิมๆเลยนะครับ ยังไม่ได้ผ่านการแกะนะครับเดิมๆเลยนะครับบอดี้คอนโซลสวยไม่มีขาดนะครับ <coughs> รถค่อนข้างสวยไม่มีเจาะนะฮะคันนี้นะครับ พี่น้องที่หารถอยู่นะครับ ก็ปรึกษาครอบครัวดูนะครับผม ไม่ต้องกังวลนะครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะดีมากเลยนะครับเป็นรถคันแรกนะครับที่ซื้อเอามาลองทำดูแพงนะครับผมรุ่นนี้จะไม่ค่อยมีนะฮะต้องรอประมาณสี่ปีถึงห้าปีเพราะว่าบางคนเสียดายรถมันตกไปล้านกว่านะครับรุ่นนี้ล้านกว่า นะครับ สำหรับเครื่อง หนึ่งจุดแปด เราไม่ได้ทำนะเพราะว่ามันแพงอยู่ตอนนี้ราคารถยังแพงอยู่นะครับ เอามาทำยังไม่ได้นะครับ รุ่นขนาดคันนี้ หนึ่งจุดหก ยังยังก็แพงเหมือนกัน แต่ลองแบบเอามาเสี่ยงดูนะครับผม ทางท่านใดที่จะได้เป็นคันแรกนะครับของช่องนะฮะ นี่เลยคันนี้นะครับเป็นทางอ่าของผมนะครับดีแน่นอนฮะคุ้มค่านะครับ บอดี้สวยนะครับผม เดิมๆเลยนะครับพี่น้องรถคันนี้เดิมๆเลยนะครับ บอดี้เดิมเลยนะครับผมสวยนะครับ เครื่องดูโอ เจ็ดสปีดนะครับ เต็มตัวเลยนะครับสำหรับคันนี้เจ็ดสปีดเต็มตัวเลยนะครับผม นะฮะเป็นรุ่นดูโอเจ็ดสปีดเต็มตัวเกียร์ออโต้นะครับ พี่น้องท่านใดสนใจนะครับ ก็มาดูกันก่อนที่บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับผมอันนี้คือบอดี้ให้ให้ดูรอบคันสีเป็นสี อ่าผมใช้กล้องธรรมชาติแต่งนะครับผมอ่าไม่ไม่ได้แต่งคือเป็นกล้องธรรมชาตินะครับไม่ได้ไม่ได้ผ่านการแต่งอะไร เป็นกล้องสดๆเลยนะครับเนี่ยนะครับไม่ได้ใช้แอปแต่งนะครับ ให้ดูจะๆเลยนะครับผมพี่น้องนะฮะ นี่นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านเลยนะครับ เบาะไม่ขาดนะครับเป็นเบาะหนังแท้นะครับผมรุ่นนี้เป็นเบาะหนังแท้เดิมอ่าเดิมโรงงานนะครับ นี่นะครับ ไม่มีขาดนะครับ นิ่มขับดีนะครับ เข้าไปนั่งภายในโล่งนะครับโล่งมากโล่งกว่ารุ่นนี้นะฮะโล่งกว่ารุ่นนี้เลยนะครับรุ่นนี้ นะครับโล่งกว่านะครับ เหลือคันเดียวนี่นะครับผมต้องรอประมาณสิบกว่าวันถึงจะมีรถเข้านะครับเพราะว่าตอนนี้ช่วงนี้ขนส่งปิดนะฮะ รถทำอะไรไม่ได้นะครับช่วงนี้นะครับ หากพี่น้องท่านใดสนใจนะครับดูคลิปก็ประกอบการตัดสินใจนะครับคุยกับภรรยาคุยกับลูกนะฮะ เอาไปไว้ใช้สักคันนะครับผมไม่แพงนะครับไม่มีงวดนะครับ เอกซื้อวันนี้เอกสารครบพร้อมโอนนะครับมีบริการขับส่งด้วยนะครับ หากพี่น้องอยู่ไกลนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วประเทศนะครับ ที่ให้การติดตามทางช่องรถมือสองด้วยดีเสมอมานะครับ ราคาตั้งไว้ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หากท่านใดชื่นชอบก็โทรมาสอบถามกันก่อนนะครับที่ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หก ทางไลน์ก็เพิ่มแค่คำว่า อาร์ ไอ เอ็น ภาษาอังกฤษตัวเล็กนะครับ เพิ่มเป็น ไอ ดี ไลน์เลยเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หก อาร์ ไอ เอ็น นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณ เอฟ ซี นะครับท่านใดที่ชมคลิปแล้วนะครับ อย่ากดข้ามโฆษณานะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับสำหรับทางช่อง ต่อไปนะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณครับผม